สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องสมาชิก พี ไอ ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนจะต้องฝึกฝน กระเป๋าดิจิตอล พี ไอ ของเรานะครับเราจะต้องใช้กระเป๋าให้คล่องใช้กระเป๋าให้เป็น นะครับสำหรับผมเนี่ยเข้ามาหน้านี้แล้วแล้วมันเข้ามาได้อย่างไรครับคุณต้องเอายี่สิบสี่วลีที่คุณเก็บไว้อย่าให้รั่วไหลนะครับและอย่าให้หายเด็ดขาดนะยี่สิบวลี ไปที่แอป พี ไอ Browser เสร็จแล้วคุณไปที่เมนูคำว่า wallet นะครับหรือเมนูกระเป๋าแล้วก็เอายี่สิบสี่วลีวางในกรอบ นะครับสี่เหลี่ยมแล้วคุณก็กดปลดล็อกด้วยรหัสผ่านคุณก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ พอเข้ามาสู่หน้านี้ก็จะมีเมนูเยอะแยะมากมายเลยคุณก็ต้องศึกษาเมนูเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่นเมนูนี้ครับเครือข่ายหลักตรงนี้ครับคือเครือข่ายหลักครับ นะครับในเรากดเข้าไปดูครับมันจะมีเครือข่าย test อีกครับเนี่ยเห็นไหมครับเครือข่าย test เราก็กดเครือข่าย test ทดสอบได้ครับเพื่อจะทดสอบกระเป๋าเรา นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทดสอบ ตรงนี้นะครับถ้าใครไม่เคยทดสอบเลยเขาจะมีให้หนึ่งร้อย พี ไอ เป็นเหรียญ test นะครับ ย้ำนะต้องเป็นเครือข่ายทดสอบนะเราจะได้ไม่โอนกันผิดนะเสร็จแล้วถ้าเราจะ test กระเป๋าครับ test ในกระเป๋าเราก็ได้ครับหรือจะขอรหัสกระเป๋าจากผู้แนะนำของเราก็ได้นะครับแต่ผมผม test ในกระเป๋าให้ดูเลยนะครับตรงนี้นะครับกัดกดคัดลอกครับ กดคัดลอกแล้วก็นะครับนะครับกดจ่ายโอนนะครับจ่ายโอนตรงนี้เลยครับเสร็จแล้วให้กดบวกครับกดบวกตรงนี้เลยนะครับกดบวกเข้าไปก็เอาเลขกระเป๋ามาวางในช่องนี้ครับมาวางช่องนี้เพื่อจะทดสอบนะครับ เสร็จแล้วก็ช่องนี้ให้พิมพ์ครับพิมพ์จำนวนแล้วก็นะครับแนะนำให้พิมพ์มีทศนิยมด้วยนะเดี๋ยวผมจะพิมพ์สัก สามจุดสาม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  แล้วกันนะครับตรงนี้หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาเราวางในกระเป๋าให้ตรวจสามตัวหน้าห้าตัวหน้าห้าตัวท้ายด้วยนะครับเพื่อไม่ให้การผิดพลาดเกิดขึ้น ทำให้เป็นนิสัยเลยนะครับตรงนี้หลังจากนั้นให้กดส่งครับ กดส่งก็จะมีข้อความเตือนมาเราก็อ่านแล้วก็ดูครับถ้าไม่มีอะไรเราก็กดยืนยันได้เลยครับตอนนี้รออินเทอร์เน็ตหมุนอยู่ครับ รออินเทอร์เน็ตหมุนอยู่นะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนะครับผมพยายามจะรวบรวมเมนูเมนูให้นะครับกับพวกเราได้ไปศึกษากันดูนะครับค่อยๆศึกษารอครับรออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับกดยืนยันได้เลยครับมาแล้วครับยืนยันสีม่วง นะครับหลังจากนั้นก็รอครับว่าเขาจะโชว์ว่า ล้มเหลวหรือสำเร็จครับก็รอลุ้นกันนะครับ ทุกๆการโอนนะครับตรงนี้กำลังหมุนอยู่ครับอินเทอร์เน็ตก็มีผลนะครับใช้อินเทอร์เน็ตที่มีนะครับประสิทธิภาพมีความนะครับแรงพอสมควรนะอย่าไปใช้อินเทอร์เน็ตที่มันต่ำเกินไปนะครับสำเร็จแล้วครับกดปิดครับ พอกดปิดปุ๊บนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นครับเดี๋ยวผมก็จะกลับนะครับจะ back กลับหนึ่งทีครับกดลูกศรกลับ นะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้นะครับ เครือข่ายทดสอบ เราจะกลับเมนูเดิมครับ ก็แตะไปครับ กลับไปที่เครือข่ายหลักครับ ก็จิ้มไปครับ เพื่อที่กลับสู่เมนูดวงของเรา นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ครับ เมนูฟันเฟืองเราก็ดูครับมันมีอะไรบ้างครับ มันมีทั้งหมด สี่ เมนูครับ ลายนิ้วมือนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้ลายลายนิ้วมือเราก็กดลายนิ้วมือครับ ตัวนี้ก็เป็นเมนูที่นะครับปิดการ test นะครับ wallet กับเปิด test wallet ส่วนตัวนี้ก็เป็นรหัสผ่านก็คือ ยี่สิบสี่ วลีนะครับ ตรงนี้มีให้เราโชว์ให้เราดูอีกครับ ถ้าเราเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราไปกดมันก็จะเป็นการซ่อนเหรียญนะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่าไปปิดมันครับ อันนี้คือ สี่ เมนูนะครับอ่ะ back กลับครับ ซ้ายมือบนครับ กลับมาหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นครับนะครับ ตรงนี้คือเลขกระเป๋าเรานะครับ ทุกคน ตรงนี้คือจำนวนเหรียญนะครับ พี ไอ ที่เราได้รับอนุมัติ ก็คือเหรียญจากสีม่วงนะครับ ที่เขาอนุมัติให้เราแล้วในในรอบที่หนึ่งนะในรอบที่หนึ่งเป็นสีม่วงเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้คือเหรียญที่เขาปลดที่เราเลือกล็อกไว้ แล้วเราทำการย้ายโอนเรียบร้อยแล้วนะทำการย้ายโอนเรียบร้อยแล้วอ่ะตรงนี้ก็จะมาอยู่ที่นี่ครับ จะมาอยู่ที่นี่ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้การชำระเงินครับอ่าเรากดได้เลยนะ การชำระเงินนะครับ ผมจะไล่ทีละเมนูแล้วกันนะ กดไป ตรงนี้ครับ ถ้าเรานะครับต้องการสแกนหรือแสดง คิว อาร์ code ให้กดตรงนี้เลยครับ เหมือน K-Bank ทั่วไปเลยครับ อันนี้คือ คิว อาร์ code ของกระเป๋านี้ครับ แต่ถ้าเราจะซื้อของหรือเราจะโอนให้กัน เราก็มากดสแกนครับนะครับ กดสแกนนะครับอ่ากดสแกนได้เลยนะ กดสแกนอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวกดให้ดูแป๊บหนึ่งฮะอ่าตอนนี้นะแป๊บสักครู่ครับอ่ะกดสแกนเลยครับ ตรงสแกนนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการสแกนเกิดขึ้นนะผมเองก็กำลังตรวจ เค วาย ซี อยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้อีกสองเครื่องครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็สแกนเหมือนแบงค์เลยครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ เพราะกำลังตรวจอยู่เดี๋ยวเกิดข้อความภาพมันเด้งมาแล้วเดี๋ยวมันหลุดไปผมจะยุ่งครับ หน้านี้นะครับใช้ในการสแกนเลย เหมือน K-Bank ทั่วๆไปเลยครับ ถ้าคุณต้องการให้เขาสแกนให้เราคุณก็ให้ คิว อาร์ code นี้เขา คุณต้องการให้เขาคุณก็ไปสแกน คิว อาร์ code เขาอ่ะขออนุญาต back กลับนะครับ เมนูนี้สำหรับใช้งานจริงที่จะเกิดขึ้นอ่าส่วนตัวนี้ก็ได้เลขกระเป๋าเข้ามา แล้วก็เอามาวางเมื่อกี้ที่ผมพาดูใช่ไหมครับ สมมุติว่านะครับผมต้องการโอนให้นาย A ผมก็ไปขอเลขกระเป๋านาย A มาครับ แล้วก็เอามาวางครับ ขอเลขกระเป๋าเข้ามาครับครับ เอามาวางครับ พอวางเสร็จปุ๊บนะครับ ตรวจเลขกระเป๋าสามตัวหน้าห้าตัวหน้ากับห้าตัวท้ายให้เป็นนิสัย ให้เป็นนิสัย เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เราบันทึกช่วยจำก็ได้ครับ พิมพ์ซะบันทึกช่วยจำเพื่อจะเอาไว้ตรวจสอบก็ได้ครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็นะครับข้อความตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงให้เรา นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงให้เรานะครับหรือตรงนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยมัน คิว อาร์ code ได้นะเดี๋ยวผมแตะดูก็ได้ครับ โทษทีครับตรงนี้นะครับใช้ คิว อาร์ code ก็ได้เห็นไหมครับ ใช้การสแกน คิว อาร์ code ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละคนเลยนะแล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับเสร็จแล้วเวลาพิมพ์ตรงนี้ก็ตรวจให้ดี ตรวจให้ดีนะว่าเราจะโอนเท่าไหร่ กี่ พี ไอ ทศนิยมเท่าไหร่อันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของการใช้ส่วนตรงนี้คุณก็กดอ่านเพิ่มเติมได้ครับว่าเขามีรายละเอียดอะไรคุณก็อ่านครับกดอ่านตรงนี้ก็ได้ครับจะมีรายละเอียดคุณก็กดอ่านเข้าไปอ่าเดี๋ยวผมกดดูหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับนี่คือเงื่อนไขกติกาที่กฎระเบียบที่ทาง พี ไอ เขากำหนดไว้ นะครับตอนนี้ยังไม่เปิด Open Mainnet นะครับกำลังจะเปิดวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันนี้ ในประเทศไทยก็คือบ่ายสามใช่ไหมครับวันนี้ที่ผมอัดคลิปคือวันที่ ยี่สิบพอดีเลยนะครับกุมภาพันธ์หกแปดตรงนี้นี่ก็อ่านให้ดีครับอ่ะผมกากบาทปิดไปนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ back กลับครับ back กลับอีกทีครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสองเมนูแล้วส่วนเมนูการล็อกตัวนี้นะครับก็คือเป็นการล็อกเหรียญอีกระดับหนึ่งล็อกเหรียญที่เรามีใช้นะครับที่เรามีที่พร้อมใช้เนี่ยมันล็อกได้อีกทีครับอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูครับ การล็อกตัวนี้ ถ้าเราจะล็อกนะครับเราจะล็อกเราก็ต้องนะครับ ดูตรงไหนเอ่ยอ่ะกำหนดค่าครับกำหนดค่าการล็อกครับก็จิ้มเข้าไปเห็นไหมครับตัวนี้เราก็สามารถจะล็อกได้อีกครับเราก็บริหารจัดการเอานะครับอย่าลืมนะครับคุณล็อกไปกี่เหรียญคุณก็เลื่อนมาครับอย่างเนี้ยผมมีหกเหรียญใช่ไหมครับผมก็ล็อกสูงสุดได้ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด เขาจะมีแถบให้คุณเลือกคุณเลือกได้เลยครับ หลังจากนั้นครับก็เลือกจำนวนสัปดาห์ครับสองสัปดาห์ หกเดือนหนึ่งปีสามปีอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูก็ได้ครับแต่ผมไม่ล็อกนะผมเลื่อนให้ดูเพราะเหรียญผมมีน้อยครับอ่ะผมเลื่อนมาห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะขึ้นขึ้นมาครับเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นก่อนหน้านี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สอง สองร้อยแปดสิบสี่ครับพอเลื่อนมานะครับ ห้าจุดเก้า เอาเอาสุดเอาเต็มเลยเต็ม max เลยครับ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด ก็คือสามร้อยห้าสิบเอ็ดจากเหรียญที่มีอยู่หกครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับมันมีและผมเลือกหนึ่ง สองสัปดาห์ครับเอาสั้นๆมันก็เหลือแค่สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเลือกไปหกเดือน ก็คือนะครับสามร้อยฝ่าถ้าเลือกไปสามปีเลยก็สี่ร้อยฝ่าแต่อย่าลืมนะถ้าคุณล็อกไปเนี่ยคุณจะไม่มีเหรียญใช้นะครับ นะครับคุณต้องบริหารให้ดีนะครับงั้นตรงนี้ผมไม่ล็อกแล้วกันนะครับผมขอเลื่อนกลับนะครับอ่ะแล้วผมขออนุญาต back กลับถ้าเราจะล็อกเนี่ยเรากำหนดค่าได้เลยนะอ่าใครจะล็อกก็ดูให้ดีนะครับให้เข้าใจให้ดีนะเรื่องของการล็อกตัวนี้เป็นการล็อกเหรียญที่เราขุดและพร้อมใช้งานแล้วนะขอย้ำนะเป็นการล็อกที่เราขุดและพร้อมใช้งานแล้ว ส่วนตัวนี้ครับประวัติทั้งหลายนี่เรากดเข้าไปดูได้ นะครับแต่ผมจะไม่กดเข้าไปนะ ประวัติต่างๆเนี่ยคุณสามารถดูได้นะแล้วก็ดูแสดงมากขึ้นได้อีกนะมีหลายเมนูนะประวัติต่างๆที่คุณทำไว้แต่ผมไม่กดนะคุณลองกดกันคุณกดเข้าไปดูได้เลยนะครับคุณกดเข้าไปดูได้เลย พอคุณกดเข้าไปนะครับ ก็เลื่อนดูรายละเอียดมันครับว่าจำนวนเหรียญ มีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับกำหนดล็อกต่างๆ หรือโอนไปไหนมันมีรายละเอียดอยู่ครับ คุณไปดูได้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ กดเข้าไปดูได้ครับ แต่ตรงนี้ครับสำคัญครับ หลังจากที่ข้อเก้าคุณเขียวแล้ว ตรงนี้จะเป็นศูนย์ ข้อเก้าคุณเขียวแล้วตรงนี้จะเป็นศูนย์นะครับจำนวนเหรียญตรงนี้ยังไม่พร้อมใช้นะครับ คุณต้องมาทำการย้ายเหรียญครับ นะครับ กดย้ายเหรียญตรงนี้ดูกุญแจของคุณครับ กุญแจคุณเปิดเนี่ยอย่างกุญแจปิดเนี่ยยังยังไม่สามารถย้ายได้ครับ แต่กดเข้าไปดูได้ครับ กดเข้าไปดูข้างในได้ว่านะครับว่าเรามีเหรียญ ที่ล็อกไว้นะครับสามเหรียญเนี้ยถึงวันที่เท่าไหร่ แต่กุญแจเปิดตัวไหนครับ คุณกดกุญแจไปครับ แล้วไปดูกำหนดครับเขาจะบอกไว้ว่าล็อกไว้ถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้ากำหนดมันปลดให้แล้ว คุณก็มากดย้ายเหรียญได้เลยครับเนี่ยก็กดเข้าไปย้ายเหรียญ พอกดเข้าไปย้ายเหรียญเนี่ยครับมันก็จะมีเมนูให้คุณย้ายออกนะครับ ตอนนี้ กุญแจผมไม่มีครับ มันก็เลยย้ายไม่ได้นะครับ กุญแจผมไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราไว้ประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไปกดเล่นกันดูทำความเข้าใจกันดูนะครับย้ำนะครับต้องศึกษาใช้กระเป๋าเราให้คล่อง ใช้กระเป๋าของเราให้คล่องเนี่ยตรงนี้ครับเราต้องเอายี่สิบสี่วลีมาวางนะครับ หลังจากที่เรากดที่แอป พี ไอ Browser แล้วก็เข้ากระเป๋าเรา ไม่ต้องกลัวครับใช้ให้คล่องนะครับ ศึกษาทุกเมนูให้ดีครับนะครับ แล้วทุกครั้งที่เราจะโอนเหรียญต้องตรวจเลขกระเป๋าเราให้ ปลายทางให้ถูกต้องนะครับว่าสามตัวหน้าห้าตัวหน้าตรงไหมห้าตัวท้ายตรงไหมถ้าตรวจได้ทุกตัวยิ่งดีครับ เพราะโอนไปแล้ว ระบบคำว่าบล็อกเชนผิดแล้วแก้ไขไม่ได้ครับ ผิดแล้วแก้ไขไม่ได้ครับทำให้เป็นนิสัยทำให้ติดเป็นนิสัยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันประมาณนี้ครับ เอาไปฝึกฝนอย่ากลัวในสิ่งที่เราต้องทำนะครับ สวัสดีครับ